สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักเทคนิคการเจาะเลือดเบาหวานจากปลายนิ้ว โดยใช้เทคนิคที่ถูกต้องปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สูงสุด เราไปรู้จักกับขั้นตอนการเจาะกันเลยนะคะ 1. เตรียมชุดอุปกรณ์การเจาะเลือด และเครื่องตรวจวัดน้ำตาล แถบตรวจวัด ดูวันหมดอายุ และโค้ดให้ตรงกับแถบตรวจ 2. ควรเลือกนิ้วกลางหรือนิ้วนางในการเจาะ แล้วบีบนวดเบาๆ เพื่อให้เลือดได้ไหลเวียนได้สะดวก 3. ใส่แถบตรวจตามช่องเสียบ เครื่องจะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ปิดขวาขวดทันทีหลังหยิบแถบตรวจออกมา เพื่อป้องกันความชื้นเข้าไปในขวด เพื่อรักษาประสิทธิภาพของแถบตรวจ 4. เช็ดทำความสะอาด ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ตรงบริเวณนิ้วที่จะทำการเจาะเลือด รอให้แห้งก่อนเจาะเลือด เมื่อเจาะเลือดแล้ว ห้ามบีบเค้นเลือด เพราะจะทำให้เม็ดเลือดแดงแตก จะทำให้ค่าที่ตรวจวัดได้สูงกว่าความเป็นจริง 5. ให้เช็ดเลือดหยดแรกออกก่อน เพราะมีแอลกอฮอล์อยู่ จะส่งผลต่อค่าการตรวจวัดได้ จึงให้ใช้เลือดหยดที่ 2 ในการตรวจวัด 6. แตะหยดเลือดที่ด้านข้างบริเวณสีเหลืองของแถบตรวจ ห้ามหยดบนแถบตรวจ เพราะเครื่องจะอ่านค่าไม่ได้ จากนั้นเครื่องจะแสดงสัญลักษณ์รูปนาฬิกาทรายกระพริบอยู่ แสดงว่าเลือดมีปริมาณเพียงพอต่อการตรวจวัด 7. บันทึกผลในแฟ้มประวัติของผู้ป่วยหรือสมุดบันทึกผู้ป่วยเบาหวาน พร้อมลงชื่อผู้ตรวจ 8. ถอดแถบตรวจทิ้งในที่ทิ้ง และเช็ดทำความสะอาดเครื่องตรวจ รอบๆเครื่องให้สะอาด แล้วเก็บใส่ในกระเป๋าเก็บ พร้อมวางในที่ที่เหมาะสม เป็นไงบ้างคะ กับเทคนิคการเจาะเลือดเบาหวานจากปลายนิ้ว หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย แก่อสม และผู้ดูแลผู้ป่วยทั่วไป หากมีความรู้ดีๆ และเทคนิคใหม่ๆ จะนำมาบอกเล่ากันอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ